อ่ะเมนูต่อไปนะคะคุณผู้ชมเป็นเมนูที่สองแล้วนะคะเป็นอะไรคะ
ใช่ค่ะ เอ่อไอสตรอเบอรี่ครีมเคปค่ะ
อืมนะคะทำกันเลยดีกว่านะ
ค่ะ
ค่ะอ่าเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะตรงนี้ก็ใช้ไฟปานกลางเหมือนเดิม
ค่ะ ใช
นะคะอ่า
่ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนสักพักหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องรีบ
ค่ะ
เพราะว่าถ้ากระทะยังไม่ร้อนแล้วเราเทเคปไปเลยเนี่ย ตัวเคปเนี่ยมันจะแบบเวลามันสุกเนี่ยมันจะสุกแบบด้านๆ
อืม
เวลาทานก็จะไม่อร่อย
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ เราให้ร้อนสักนิดนึง โอเค เริ่มอุ่นแล้ว ก็ใส่เคปแป้งเคปที่เราผสมไว้เรียบร้อยนะคะ เป็นสูตรของทางร้านเรานะคะ
ค่ะ ค่ะอืมคุณผู้ชมได้ยินแต่เสียงนะคะ
อืม <laughs> ตอนนี้กลิ่นก็ยังไม่มาค่ะ จะมาตอนแบบว่า
<laughs> ตอนใกล้สุกแล้ว
เริ่มสุกใช่แป้งสุกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ อืมทำแป้งให้เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ ก็รอให้สุกสักพักหนึ่ง
อ่ะตอนนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ
ใช่สังเกตได้ว่าตัวแป้งจะแบบพองๆขึ้นมา คือเริ่มสุกแล้ว
ค่ะค่ะ
เราก็กลับด้านนะคะ
ค่ะ
ชวบอย่างนี้ค่ะ
นี่
โอเค
นะคะ
ไปนิดนึง รอให้อีกด้านหนึ่งสุก โอเค เริ่มได้กลิ่นยังคะ
กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ
โอเค เราไม่ต้องเอาสุก
อยากให้เข้าใจความรู้สึกของไอ้ตอนนี้มากเลยนะคะ
<laughs> ปิดไฟเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกรอบมาก เราเพราะเราเป็นเคปนิ่มๆนะคะ
ค่ะ
ก็วางพักค่ะ รอให้ตัวเครปเย็นก่อนนะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ
เอ่อ บีบวิปครีมได้ เพราะว่าถ้าตอนร้อนบีบตอนร้อนๆเนี่ย
อืม
ตัววิปครีมจะละลายเลยใช่
จะละลายค่ะ อ่าพอเจ้าตัวเคปเย็นแล้วนะคะก็มาจัดใส่จานอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ ก็มาตกแต่งจานกันนะคะ
ค่ะ
เอ่อ เราก็จะบีบตัวครีมสดของเรานะคะ ลงไปที่เครปค่ะ
อือหือได้ยินเสียงไหมคะคุณผู้ชมนะคะ
นี่นะคะ
อืม
อ่าของเราก็โรยไอซิ่งนิดนึงนะคะ
เรียบร้อย ค่ะ
เพิ่มความหวานให้กับขนมค่ะ อืม เสร็จแล้วก็ปิดหน้า
ค่ะ
ค่ะ อืม แล้วเราก็ เอ่อ โทษนะคะ ใส่สตรอเบอรี่ เรียงสตรอเบอรี่หน่อยนะคะ
ใส่เข้าไปในตัวเคปนะคะ
ใช่ ก็คือตกแต่งให้น่าทานนะคะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็เราก็เสิร์ฟพร้อมกับซอสสตรอเบอรี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไอศครีมค่ะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมไอศครีมวานิลานะคะ
อืม
หรือแล้วแต่ตามชอบว่าชอบรสอะไร
ค่ะ
ค่ะโรยไอซิ่งนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความน่าทานให้กับขนมของเราค่ะ
ค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไอสตรอเบอรี่ครีมเครปนะคะ อ่า เมนูต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อไปเราจะเป็นไอวอฟเฟิลค่ะ
ไอวอฟเฟิลนะคะเดี๋ยวไปดูหน้าตากันดีกว่านะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
อืม เมนูต่อไปอย่างที่บอกเป็นไอวอฟเฟิลนะคะอ่า
ใช่เป็นไอวอฟเฟิลช็อกโกแลตค่ะ
ใช่ อ่า เริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ เปิด
ขั้นตอนแรกค่ะ
ตัวอบก่อน ใช่ ค่ะ เมื่อเราทาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ ค่ะ
เราก็ใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งวอฟเฟิลที่เราเตรียมไว้แล้ว เป็นสูตรของทางร้านค่ะ ตัวแป้งก็จะแบบเหนียวนุ่ม
เหนียว เหนียวมากเลยแหละ
<laughs> เหนียวมากเลยใช่ เพราะมันมีส่วนผสมของยีสต์ มันก็เลยต้องเหนียว
อืม ส่วนผสมของยีสต์ ยีสต์นี่ทานแล้วหน้าเด็กด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ <laughs>
นะ เล่นกันไป อ่า นี่ก็
ก็เกลี่ยเกลี่ยให้เข้ารูปของเขาอะค่ะ รูปทรงของตัวไอวาฟเฟิลนะคะ
ค่ะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่วัยรุ่นชอบทานมาก ทานชิ้นเดียวอิ่มเลย
อืม
ค่ะ แล้วก็ปิดตั้งความร้อนไว้ที่เบอร์สองพอค่ะ อืม แล้วทีนี้ก็รอให้แป้งสุก
อ่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วใช่ไหม่คะ
ใช
กลิ่นหอมมากเลย
พอสุกก็เป็นไฟเขียวขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ก็เปิดดู ว้าว
อ่า
น่าทานไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาไปตกแต่งในจานนะคะ
อ่ะ ขั้นตอนตกแต่งแล้วนะคะก็จะใส่กล้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ เราก็เรียงกล้วยวางจัดวางให้สวยงาม
ค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็
อืม
เตรียมช็อกโกแลตนะคะ
เข้มข้นมากนะคะ สำหรับช็อกโกแลต
อืม โรยไอซิ่งนิดนึงนะคะ
ค่ะ เพิ่มความหวานลงไปนะคะ
ใช่ เพิ่มความหวานแล้วก็ความสวยงามด้วยค่ะ
อ่า ต่อไปก็จะแบบทำอะไรเอ่ย
ค่ะ เราก็ตกแต่งด้วยวิปครีมนะคะ
อืม ค่ะ
วิปครีมอีกแล้ว
วิปครีมนะคะ
ค่ะ โทษทีค่ะ
อ่า
อ่า ขอโรยช็อกโกแลตนิดนึงนะคะ
ค่ะ
โอเค
เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะคะ
แล้วก็ ใช
เสิร์ฟพ่ร้อมกับไอศครีม
แล้วก็ ไอศครีมค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่รสที่ชอบเลย
อันนี้ก็ใช่
นะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูที่ชื่อว่า
ค่ะ ไอวาฟเฟิลช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะทุกเมนูนะคะอยู่ตรงหน้าเอ็มแล้วค่ะรอช้าไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตชิมนะคะในเมนู
ลองเลยค่ะ
แรกคือ
อ่า I am white sauce ค่ะ
I am white sauce นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รสชาติ
รสชาติเนี่ยคือกลมกล่อมได้ที่แล้ว
อือฮึ
นะคะที่สำคัญคือ เอ่อ เรียกได้ว่าน้ำซอสนี่แบบ
เข้มข้น
เข้มข้นมากเลยค่ะของหวานตัวนี้เป็น
อืม ไอสตรอเบอรี่ครีมเคปค่ะ
ค่ะ อันนี้ต้องทานคู่กับไอศครีมด้วย
ใช่ทานคู่กับไอศครีม
นะคะ อืม
คุณไอคะ
แบบว่า
คุณไอแบบ จะเอาคำใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ของแบบนี้ต้องแบบเต็มปากเต็มคำนะคะจะได้
เต็มปากเต็มคำนะ
confirm ได้ว่ารสชาติเนี่ยเลิศจริงหรือเปล่านะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เห็นไหมเอ่ย
อืม
เห็นอะไรไหม ของอร่อยนั่นเองนะ หืม
เป็นไงคะ ตัวซอส
ก็เปรี้ยวๆนะ แต่ว่าก็มีความหวานด้วย
อืม อือหือ
ก็มีรสชาติของสตรอเบอรี่นะคะอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็มีความหวานของไอศครีมด้วย
อือหือ
นะคะ ซึ่งใครชอบทานแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ
ใช่
อ่ามาถึงเมนูสุดท้าย
ใช่
นะคะ เป็น
เป็นไอวาฟเฟิลช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองชิมนะคะ
อืม
มองอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวสักครู่นะคะ อืม ทั้งหวานทั้งหอม ทุกอย่างลงตัวค่ะ กล้วยหอมนี่ก็แบบมีความหวานแล้วก็หอมอยู่แล้วนะคะ ตัววอฟเฟิลเองก็
อืม
มีรสชาติของของแป้งอยู่แล้วอืม
อืม
ลงตัวค่ะ โอเคนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ กว่าจะถ้าหากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากมาที่ร้าน
อืม
ให้บอกเส้นทางของร้านนิดนึงนะคะ
อ๋อร้านก็ตั้งอยู่เอ่อในซอยรามคำแหงห้าสิบสามนะคะ
ค่ะ
เอ่อตรงเข้ามาในซอยแล้วก็ให้เอ่อสังเกตขวามือจะเป็น แยกซอยสันประเสริฐ
ค่ะ
ค่ะเข้ามานิดเดียวแล้วก็ ร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ
ค่ะ อืม ร้านอยู่ซ้ายมือถ้าใครนะคะ
อืมค่ะ
สนใจอยากจะมานะคะ หรือว่าจะติดตามทาง Facebook ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
เข้าไปที่
Facebook เราก็มีค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอทคอม สแลช ไอคอฟฟี่ ห้าสามค่ะ
อืม ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างล่างให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากเลยที่ทำเมนูอร่อยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีมากค่ะ
ให้ได้ชิมนะคะที่สำคัญคุณผู้ชมคะลงทุนมากเลยนะไอ้มาแสวงหานะคะร้านอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะฝากคุณผู้ชมนะคะถ้าหากคุณผู้ชมมีร้านไหนแนะนำนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะทางรายการ
อืม
Life Variety สถานีโทรทัศน์ ไอ บี ที วี นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับเข้าไปพบกันในสตูค่ะ